รายการมวยตู้ช่องทรูวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยรังสิต เวลาเดิมนะครับ หกโมงเย็นหรือว่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สี่คู่ในวันนี้มีราคาเรทพร้อมมวยเด็ดแจ้งให้ทราบก่อนนะครับคู่แรกเพชรกาฬสินธุ์สอชัยเจริญกับร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณ เรทเปิด แรกนั้นอยู่ที่เสมอร้อยปอนด์นะครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาจากเสมอนะครับมาอยู่ที่ร้อยปอนด์ต่อสิบเก้า ก็ราคาวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่ที่สองเพียงพอววังพรมกับเพชรเก่งไก่ย่างห้าดาว เรทเปิดเพชรเก่งห้าสี่ครับ คู่ที่สามรองคู่เอก ปานเพชรวสังประภัยกับเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ เรทเปิดที่เก้ามงคล สิบเอ็ดแปดนะครับ และคู่เอกวันนี้ครับคู่ที่สี่ธนูเพชรวสังประภัย กับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ เรทเปิดแรกนั้นอยู่ที่ธนูเพชรสิบเก้านะครับ ล่าสุดนี่ขยับมาอยู่ที่ เสมอธนูเพชรครับราคาเล่นหน้าตู้ก็น่าจะอยู่ที่วิ่งอยู่ประมาณเสมอหรือว่าธนูเพชรต่อนิดหน่อยนะครับ ระหว่างเสมอธนูเพชรหรือว่าธนูเพชรต่อสิบเก้าครับ ราคาเล่นหน้าตู้ประมาณนี้ มวยที่เด็ดนะครับเราชี้ไปที่คู่สองครับเราให้ มวยเจ้าบ้านนะครับเพชรเก่งไก่ย่างห้าดาวเป็นทีเด็ดครับ เพชรเก่งไก่ย่างห้าดาวนะครับเป็นทีเด็ดของเรา เรามาดูรายละเอียดของแต่ละคู่กันเลยครับเริ่มจากคู่แรกนะครับเพชรกาฬสินธุ์สอชัยเจริญกับร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณ น้ำหนักชกวันนี้นะครับ กำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เพชรกาฬสินธุ์มาชั่งขาดนิดหน่อยนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด ขาดไปสามขีด ส่วนร้อยปอนด์ครับมาเกินนิดหน่อยครับมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลดน้ำหนักสี่ขีด ก็คนหนึ่งลดนิดนึงคนหนึ่งเกินหน่อยนึงนะครับเออ ขาดหน่อยนึง ก็กลัวเกลี้ยกันนะครับไม่ถือว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ถ้าดูรูปร่างกันแล้วนะครับ ร้อยปอนด์ครับดูจะเหลื่อมกว่าทั้งส่วนสูงและส่วนหนา แต่จะเรียกว่าได้เปรียบ ก็ไม่ถึงกับได้เปรียบอะไรมากนะครับแค่เหลื่อมกว่านิดหน่อย เพชรกาฬสินธุ์นั้น เป็นนักมวยจากท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับมวยเมืองคอนแท้ๆเลยครับไม่ได้เกี่ยวกับกาฬสินธุ์เลย แต่ตั้งชื่อเป็นเพชรกาฬสินธุ์ซะอย่างนั้นแหละซ้อมอยู่กับบางสารสอชัยเจริญที่ท่าศาลานะครับ เป็นมวยซ้ายครับเข่าอาชีพเดินลุยคว้าเกาะเสียบแทงอุตลุดมีเตะต่อยเสริมบ้างครับ ในขณะที่ร้อยปอนด์นั้นมวยศรีสะเกษครับแต่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์ยอดธงพัทยาก็เป็นมวยสไตล์ค่ายครูตุ้ยแหละครับนั่นก็คือฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีอาวุธคมคล่อง แต่โดยส่วนตัวของร้อยปอนด์นี้ไม่ค่อยชอบของหนักนะครับ ปะทะของหนักแล้วมี มียุบมีมีออกอาการได้นะครับบางไฟล่าสุดนี่ถึงกับแพ้น็อก ต่างคนต่างแพ้น็อกมาทั้งคู่นะครับ เพชรกาฬสินธุ์นั้นไฟล่าสุดแพ้น็อกรุ่งฤทธิ์สอวิเศษกิจครับเพราะความเป็นมวยเข่าที่ค่อนข้างจะรุ่มร่ามซุ่มซ่าม มีจุดรั่วจุดหลวมเนี่ยแหละครับก็ทำให้ เพชรกาฬสินธุ์นั้นโดนอาวุธของรุ่งฤทธิ์ถึงน็อกนะครับส่วนร้อยปอนด์นี่ ไปแลกลูกหนักนะครับไปสวนหมัดแลกกับโต้งศักดิ์พญาหนอนยิมก็โดน ของหนักนะครับหงายท้องลงมา ต่างฝ่ายต่างก็แพ้น็อกกันมาทั้งคู่ครับ แต่วันนี้นะครับมาเจอกันเอง เราดูว่า ทาง ร้อยปอนด์นะครับยังไงก็ได้เปรียบครับฝีมือคล่องแคล่วจัดจ้านกว่านะครับแล้วตัวใหญ่ครับเพชรกาฬสินธุ์นั้น ปกตินั้นเจอมวยตัวเล็กกว่าก็กดตีเกาะตีได้นะครับแต่วันนี้มาเจอตัวเท่าๆกันแล้วแถมยังดูว่าจะหนากว่าบึกกว่าอย่างร้อยปอนด์ วันนี้มวยเข่าอาชีพอย่างเพชรกาฬสินธุ์ที่พลิกแพลงเกมไม่ค่อยเป็นนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะสู้ได้นะครับ ดูเจอความเร็วเจอความคล่อง ของร้อยปอนด์เข้าไปนี่ จะเข้าไปเกาะตีคว้าตีก็คงจะลำบากนะครับเพราะว่าตัวเองก็รูปร่างไม่ได้เปรียบ เจอกับร้อยปอนด์วันนี้ครับเพชรกาฬสินธุ์ไม่ได้เปรียบนะครับ ก็ให้อยู่ที่ร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณ ราคาขึ้นมาก็ร้องเสมอนะครับจะเล่นร้อยปอนด์ก็ร้องเสมอ หรือว่าถ้ายังไม่ติดนะครับไม่มีคนจับด้วยก็อาจจะต้องขยับต่อนิดหน่อยนะครับสักสิบเก้าห้าสี่ อยู่ร้อยปอนด์ครับเล่นตามเชิงนะครับคู่นี้ ไม่ถึงกับได้เปรียบอะไรมากมายนะครับก็ได้เปรียบตาม ตามรูปทรงมวยเท่านั้นเองนะครับก็เล่นไปตามเชิง คู่ที่สองครับเพียงพอวังพรมกับเพชรเก่งไก่ย่างห้าดาวคู่นี้นะครับเราให้ทีเด็ดเอาไว้ที่เพชรเก่ง เจอกันวันนี้นะครับเพียงพอกับเพชรเก่งตอนแรกนะครับตาม รายการเดิมออกน้ำหนักเอาไว้หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ แต่ปรากฏว่าใกล้วันชกมีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกเยอะเลยครับเพิ่มไปอีกแปดปอนด์จากหนึ่งร้อยสามสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คิดดูนะครับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนี่มันเพิ่มขึ้นมา เกือบเกือบสิบปอนด์นะครับแล้วใครได้เปรียบล่ะแน่นอนครับคนที่ขอน้ำหนักก็คือเพชรเก่งไก่ย่างห้าดาว มวยคนจัดครับเพราะเพชรเก่งนี่ก็ซ้อมอยู่กับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมวยเสี่ยโบ๊ท วันนี้มาเพิ่มน้ำหนักนะครับให้กับมวยตัวเอง จากหนึ่งร้อยสามสิบสองไปหนึ่งร้อยสี่สิบแน่นอนครับเพชรเก่งก็ต้อง ได้เปรียบในจุดนี้แน่ เพียงพอชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด ครับน้ำหนักขาดพิกัดไปหนึ่งปอนด์สองขีด ขาดเยอะนะครับขาดปอนด์กว่า ส่วนเพชรเก่งนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบพอดีครับก็เป็นน้ำหนักสบายเลยครับวันนี้เพชรเก่ง รูปร่างนะครับรูปร่างก็ ส่วนสูงใกล้เคียงนะครับแต่ความบึกบึน ความหนานะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเพชรเก่งนั้นดูบึกกว่าชัดเจนครับ ไม่สูงกว่านะครับแต่หนากว่าแล้วก็กล้ามเนื้อดีกว่า ดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงครับวันนี้ทางฝั่งของเพชรเก่งมวยคนจัด และจะว่าไปเพียงพอนะครับมวยหนองจอก ก็ซ้อมอยู่กับอาจารย์บุญล้อมมหาชัยนะครับเซียนรุ่นเก่าวันนี้มาช่วยทำหน้าเสือ แต่หน้าเสือของบุญล้อมก็ยังดูว่าทีมบุญล้อมนะครับก็มีพวกหัววังพรมอะไรพวกนี้เป็นทีมสนับสนุน แต่ยังไงทำหน้าเสือยังไงก็สู้ หน้าเสือมวยคนจัดไม่ได้นะครับนะครับมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ยังไงหน้าเสือเขาแข็งแรงปึกปักอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะรายการที่จัดเอง มวยเพชรยินดีแพ้ยากนะครับหลังๆนี่ยิ่งหลังโควิดมานี่แทบไม่แพ้เลย ออกตู้รายการทรู ช่องทรูนี้นะครับก็ลองหาสถิติดูก็ได้ครับมวยเพชรยินดีแทบจะไม่แพ้เลย นี่ก็เช่นกันนะครับยิ่งเจอกับมวย นอกเครือข่ายอย่างเพียงพอววังพรมนะครับปกติเพียงพอที่ต่อยอยู่กับ สอสมหมายนะครับ วันนี้ มาต่อยกับทาง เสียโบ๊ทดูแล้วเสียเปรียบเลยครับ ชื่อชั้นอาจจะดีกว่านะครับเจอมวยดีๆมาเยอะกว่าแต่ส่วนใหญ่ก็แพ้นะครับ สามสี่ไฟหลังนี่ก็แพ้ซะเยอะกว่าชนะแพ้สุรชัยสอสมหมายแพ้วายุน้อยเพชรเกียรติเพชรนะครับแต่ก็ถือว่าแพ้ของดีแล้วก็แต่ล่าสุดครับ ก็ชนะซูเปอร์แบล็กสสจอต้อยเออสสสต้อยแปดริ้วนะครับที่ราชดำเนิน ส่วนเพชรเก่งนั้น ก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับชื่อชั้นการผ่านมวยอาจจะดูเป็นรองแต่วันนี้ครับ ทุกอย่างนั้นดู มาทางฝั่งของเพชรเก่งได้เปรียบหมด นะครับสถานการณ์ความได้เปรียบสิ่งแวดล้อมทั้งหลายแหล่อยู่ที่เพชรเก่งแน่นอนครับวันนี้ ถึงแม้ว่าชื่อมวยจะเป็นรองนะครับแต่สภาพร่างกายสิ่งแวดล้อมเหนือกว่าทุกอย่างครับ ก็ให้เล่นเพชรเก่งเป็นทีเด็ดนะครับวันนี้ราคาขึ้นมาร้องเสมอไปก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบร้อนร้องเสมอนะครับที่เพชรเก่ง เสมอน้ำเงิน แล้วค่อยขยับต่อครับตามสเต็ปนะครับ สิบเก้าห้าสี่ เล่นทีเด็ดเลยครับเพชรเก่ง มารองคู่เอกครับปานเพชรวสันต์ประภัยกับเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ มวยคู่นี้ มวยทีมเดียวกันนะครับปานเพชรก็มวยของมิตรนคร เก้ามงคลก็มวยของเสียโบ๊ท แต่มิตรนครนั้นเอาปานเพชรไปฝากซ้อมอยู่กับน้าเฮงนะครับน้าเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ซ้อมอยู่ที่ค่ายมีณโยธินแถวมหาลัยเกษตรนะครับ ส่วนเก้ามงคลก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ วันนี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ทั้งคู่มาหนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่ากันนะครับ ต่างคนต่างมาตรงพิกัดเป๊ะแต่ดูรูปร่างแล้วปานเพชรจะได้สูงลอยกว่านะครับ ส่วนเก้ามงคลจะได้หนาล่ำสัน แต่ถ้าถามว่าใครได้เปรียบนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นปานเพชรเลยครับเพราะความสูงมันสะดุดตากว่าความหนา เพียงแต่ปานเพชรนั้น เอ่อ เป็นมวยจะว่าไปกันนะครับอยู่ในทีมเดียวกันก็จริงนะครับแต่แน่นอนครับว่ามวยโบ๊ทมักจะเป็นพระเอก มวยของมิตรนครนี่ถ้าเจอกับมวยโบ๊ทก็มักจะเป็นรองนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เหมือนมวยของชุนเจอกับมวยของคำจันทร์อะไรอย่างนี้นะครับลูกมวยลูกพี่มวยลูกน้องเจอกันในรายการก็มักจะ เป็นมวยลูกพี่ต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกันครับคู่นี้เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่นี่เป็นมวยที่โบ๊ทรักนะครับ เป็นมวยที่โบ๊ทพยายามสร้างเพราะว่าโปรไฟล์สวยนะครับจำได้ไหมครับเด็กคนนี้นะครับที่ว่า ได้รับคัดเลือกเข้าเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแต่เด็กนั้นสละสิทธิ์ แล้วก็เลือกไปเรียนที่ สถาบันราชภัฏสวนดุสิตแทนนะครับเพราะว่ามีโอกาสชกมวยได้มากกว่า มีโอกาสได้ต่อยมีโอกาสได้ได้เงิน คือถ้าเรียนจุฬานี่มันอาจจะดูหนักเกินไป อาจจะเรียนไม่จบนะครับก็เลยสละสิทธิ์จุฬาแล้วไปเลือกสวนดุสิตแทน แล้วแล้วโบ๊ทก็พยายามสนับสนุนนะครับเพราะโบ๊ท ก็รักชอบนักมวยที่มี ความรักดีนะครับว่าอย่างนั้นเถอะก็พยายามปลุกปั้นพยายามทำขึ้นมาช่วงหลังนี้ก็สดขึ้นมานะครับเก้ามงคล ชนะตลอดนะครับ สามไฟสองไฟหลังนะครับชนะเพชรสะแก้วนั้นที่พักขนส่งชนะดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์นี่เป็นการชนะช่วงหลังโควิดแล้วด้วยซ้ำนะครับ ช่วงหลังโควิดนี่มาชกสองไฟแล้วชนะสวยทั้งสองไฟนะครับกำลังโชว์ฟอร์มดีขึ้นมาจังหวะฝีมือดีครับครบเครื่อง นอกในสู้ได้หมดนะครับแล้วก็ร่างกายดีจิตใจดีนะครับช่วงนี้กำลังมีกำลังใจที่เขิม เจอกับปานเพชรวันนี้ยังไงก็ดูเก้ามงคลได้เปรียบนะครับเล็กกว่านิดหน่อยครับ ดูรูปร่างอาจจะเสียเปรียบนิดนึงแต่ ทุกอย่างนะครับ ทั้งสภาพร่างกายทั้งฟอร์มการชกช่วงนี้ขาขึ้นแหละครับ ก็น่าจะเป็นเก้ามงคลนะครับวันนี้ดูดีกว่า ราคาต้องต่อนะครับต้องต่ออยู่แล้วคู่นี้ ก็ จะว่าจะเรียกว่าน่าเล่นก็พอไหวนะครับ ต่อได้ครับ ต่อเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับราคาก็อาจจะมีสักสิบร้องไปห้าสี่นะครับก็น่าจะมีคนรองอยู่เหมือนกัน เพราะดูรูปร่างแล้วอาจจะเล็กกว่าเขานะครับอาจจะมีคนรองฝ่ายตรงข้าม ก็อยู่เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหน้าต่อนะครับ ไม่ถึงกับเด็ดครับเด็ดอยู่คู่สองคู่นี้เป็นรองเด็ดแล้วกันนะครับอยู่เก้ามงคลต้องต่อครับ แล้วก็มาคู่เอกนะครับธนูเพชรวสังประภัยกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ คู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ธนูเพชร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสองนะครับลดหนึ่งปอนด์สองขีด ส่วนธงน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า ลด ศูนย์จุดเก้า นะครับไม่ถึงปอนด์ ต่างคนต่างสูงด้วยกันนะครับคู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกัน พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับทั้งส่วนสูงส่วนหนา แต่ธนูเพชรนั้นเป็นมวยต่อยเวทนี้ตลอดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับต่อยอยู่ประมาณนี้นะครับไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบ ก็เจอกับมวยเวทเดียวกันมาตลอด แล้วก็เป็นมวยที่ซ้อมเพชรยินดีครับตัวนี้ นะครับในขณะที่ทางฝั่งของธงน้อยนี่มวยซ้อมทีเด็ดเก้าเก้านะครับ ก็ค่ายใหญ่ทั้งคู่แต่ยังไง ค่ายคนจัดก็ยังก็ยังต้องได้เปรียบอยู่แล้วครับธนูเพชรนะครับ วันนี้ธนูเพชร เอ่อเป็นมวยเดินเตะเดินแทงนะครับเข้าใกล้ก็คว้าเสียบ เกาะเหนียวนะครับแทงแรง แต่มักจะมีปัญหาเวลาเจอมวยตัวเท่ากันนะครับเจอมวยตัวเท่ากันนี่กันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สำหรับธนูเพชรนะครับแล้วบางทีเจอมวยฝีมืออาวุธคล่องกว่าก็เหมือนกันครับ คือเป็นมวยตัวใหญ่ที่ ไม่ค่อยชนะใครนะครับช่วงหลังๆนี่แพ้มากกว่าชนะ แพ้มงคลเพชรเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ อันนี้มวยค่ายเดียวกัน นะครับแพ้มวยค่ายเดียวกันในการซ้อมเสมือนจริง แล้วก็แพ้สมิงเดชนอนวัดยิมนะครับในไฟล่าสุด ส่วนธงน้อยนะครับช่วงนี้ดีวันดีคืนขึ้นมาครับสองไฟหลังชนะศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปลี่ยนต่อเป้าเปลี่ยนทรัพย์แปดริ้ว ชนะโยธิน เอฟ เอ Group นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เจอนี่เป็นมวยเวทเล็กกว่าทั้งนั้นนะครับธงน้อยนี่จะเก่งกับมวยที่เวทเล็กกว่า ชกมวยประเภทอย่างคิมหน่วยสันติอุบลนะครับชกศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์นี่มวยมวยไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทั้งนั้น แล้วก็ล่าสุดนี้ชกโยธิน เอฟ เอ Group โยธินนี่มวยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ต้องเบ่งน้ำหนักขึ้นมาแล้วก็ยังต่อน้ำหนักให้ธงน้อยอีกต่างหากนะครับก็แต่ธงน้อยก็ชนะไปชนิดหลายคนดูว่าแพ้ด้วยซ้ำนะครับ วันนี้มาเจอธนูเพชรจะว่าไปก็ใกล้เคียงนะครับมวยคู่นี้รูปร่างก็ใกล้เคียง ค่ายใหญ่ด้วยกันนะครับแล้วก็พูดถึงฝีมือมวยเหลี่ยมเชิงอาวุธมวยก็เป็นมวยเข่า ไม่ไม่ต่างกันอีกแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าทางฝั่งของ เอ่อธงน้อยนั้นจะคล่องกว่านะครับอาวุธ เหลี่ยมเชิงจะดูดีกว่าสมองมวยดีกว่า ธนูเพชรนั้นทื่อไปหน่อยครับเป็นมวยเข่าทื่อๆจริงๆนะครับถ้าหากว่าเจอมวยที่มีเหลี่ยมมีลูกพลิกแพลงสักหน่อยบางทีธนูเพชรก็ตื้อไปเลยนะครับชกไม่เป็นชกไม่ได้เหมือนกัน วันนี้ธงน้อยครับยังไงก็ดีกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่อาจจะเป็นรองในเรื่องของสีเสื้อหน้าเสือนะครับธนูเพชรมวยคนจัดยังไงก็จัดเต็มอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ธงน้อยนั้นถ้าปะทะนะครับปะทะกันด้วยเหลี่ยมด้วยเชิงแล้วนี่มีโอกาสพลิกนะครับวันนี้ขึ้นมาเป็นรองแน่นอนครับธงน้อยได้เล่นราคารอง นะครับอยู่ธงน้อยครับวันนี้ลุ้นพลิกอาศัยเหลี่ยมอาศัยสมองมวยที่ดีกว่านะครับ จะเอาชนะธนูเพชรที่ทื่อ ค่อนข้างทื่อไปได้ นะครับวันนี้อยู่ธงน้อยครับได้เล่นราคารองครับ ทวนอีกครั้งครับช่องทรู คู่แรกนะครับอยู่ร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณครับเล่นตามเชิงนะครับร้องเสมอ ขยับต่อนิดหน่อยได้ครับ คู่ที่สองให้เล่นเพชรเก่งไก่ย่างห้าดาวนะครับมวยคนจัดครับเป็นทีเด็ดวันนี้กินทุกอย่างนะครับกินน้ำหนัก กิน ฟอร์มการชกนะครับในช่วงนี้ แล้วก็หน้าเสือนะครับเรียกว่าเหนือกว่าแน่นอนวันนี้นะครับอยู่เพชรเก่งเป็นทีเด็ดนะครับราคาร้องต่อ สิบเก้าห้าสี่ คู่สามนะครับคู่นี้ คู่เอ่อก็น่าเล่นนะครับน่าเล่นเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยสร้างของคนจัดนะครับ ฟอร์มกำลังสดนะครับช่วงนี้ขาขึ้นน่าจะผ่านปานเพชรวสังประภัยได้ อยู่เก้ามงคลครับร้องต่อห้าสี่นะครับห้าสี่สิบเอ็ดแปด แล้วก็มาคู่เอกครับให้รองนะครับคู่นี้ราคาขึ้นไปได้เสียนะครับ ได้เล่นเลยครับคู่นี้พลิกแพ้พลิกชนะกันได้ แต่เราปักอยู่ที่ให้ปักหลักที่ทางฝั่งธงน้อยนะครับได้เล่นราคารองครับรองสักสิบเก้าห้าสี่นะครับรองธงน้อย หาราคารองนะครับแล้วก็ลุ้นเชียร์มีสิทธิ์มาได้ครับ สมองมวยดีกว่านะครับฝีมือดีกว่า รองธงน้อยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเล่นมวยช่องทรูวันนี้ฟันกำไรไว้ก่อนก่อนจะไปรวยต่อกันในวันเสาร์พรุ่งนี้สวัสดีครับ